พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ท่านสอนว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเท่านั้นเป็นที่พึ่งของตนตนเป็นที่พึ่งอย่างไร ต้องช่วยตนให้ได้ ต้องพึ่งตนให้ได้ต้องสอนตัวเองให้ได้ นี่เป็นหลักปฏิบัติ ถ้าเราช่วยตัวเองไม่ได้แล้วพึ่งตัวเองไม่ได้แล้วสอนตัวเองไม่ได้แล้วไม่น่าจะเกิดมาทำไม เกิดมามีกรรมเกิดมาทำอะไรอ๋อเกิดมาสร้างบุญ ให้เกิดความสุขใช้หนี้กรรมเก่าให้หมดไป อย่าไปสร้างกรรมใหม่ต่อไปเลยนี่ชัดเจนมาก ท่านทั้งหลายเอ๋ยถ้าคนเรามีหลักธรรมคำสอนที่เราจะอ่อนน้อมถ่อมตน
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง